สวัสดีครับ
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว คิดถึงไม่ได้เจอนาน สวัสดีครับก็วันนี้ผมอยู่ที่งาน งานอะไรวะ
Grand Opening Yamaha Rider Club พระรามห้า
Grand Opening Yamaha Rider Club พระรามห้านะครับ ตอนนี้ก็คน จะเรียกว่าประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนนะ เยอะมากๆเลยเลยครับ คือแทบ แทบจะไม่มีที่ยืนในสังคมครับ ตอนนี้ กลายเป็นลูกกระจอก ได้เอา นี่ครับก็ คือ คนโคตรเยอะเลย ตอนนี้เราอยู่กับแก๊งสาวๆนะครับ สาวนะครับ
มายังไงเนี่ยมาคนเดียวเหรอพี่
มาคนเดียวมาคนเดียวเพิ่งเลิกงาน มาคนเดียวแต่น้องๆ
ครับผม
เต็มเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไลฟ์สดเหรอพี่ ไลฟ์สดเหรอหรือว่า
ถ่ายแห้งๆไม่ใช่สดอ่ะ
แต่บะหมี่มีน้ำแล้วพี่ไม่ไม่ต้องแห้งบะหมี่
ครับผม เอาของไว้ไหนกันวะเนี่ย
นี่วางอยู่โต๊ะเต็มไปหมดเลยนะพี่ลงมาแล้วมา
เอาวางไว้กับ เอาวางไว้กับพื้นก็ได้พี่
ฮะ
เอาวางไว้กับพื้นก็ได้
นี่มีอะไรกินกันครับ
กินกันหมดแล้ว
อ๋อมากันหมดเลยเหรอ
กินกันหมดแล้ว
บอกพี่จะฟาดเขา คนนี้ใครอ่ะ
ไปฟาดหน้ากันแล้วเหรอเอาสวยละ
รู้จักกันมั้ย
โหนี่ คนเยอะมากครับ
ทีมงานคุณภาพด้วย
ตอนนี้
ถ่ายถ่ายพิธียัง
หาย
เดี๋ยวนี้นะพี่หลีจะมาออก r1m นะครับ
อ่ารู้ได้ไงเนี่ย
รับรถหน้านี่เลยนะครับวันนี้พี่หลีออก r1m ครับ
เสียบกุญแจบิดหนีไปเลยครับ
อาร์ วัน ธรรมดาก็ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นะพี่นะ
เอาวันเอ็มดีกว่า
ถ่ายเซลฟี่กับน้องๆดีกว่า
ถ่ายถ่ายชูนิ้วได้ครับ เดี๋ยวโดนด่า
เมียที่บ้านฆ่าตายกูว่า
อาถ่ายให้พี่หน่อย
ได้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 
เนี่ยพี่ถ่ายนี่แล้วพี่อินเสิร์ตเข้านะโหยอดวิวพุ่ง
อ๋อ
หมดเนี่ย
อ๋อไปด้านโน้นดีกว่าเดิน
ได้ได้เดี๋ยวเดิน
ถ้าวิวไม่พุ่งเหรอไอพี่
เดินนำไปเลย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 เดี๋ยวตามมา
เดิน
เนี่ยครับเรา ตามมาจัดการพี่หลีกันนะครับ
วันนี้บอกแมวว่ามาธุระงานเปิดงาน Yamaha Rider Club พระรามห้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราขออนุญาต
แต่เป้าหมายพี่มาทำอะไร เป้าหมายคือ
มากินมากิน
อ๋อเหรอไม่ได้ถ่ายรูปกับพี่ตี้อะ
มาเจอน้องๆ
<laughs> โอเคอะ
ก็ นี่ก็เป็นแก๊งสาวๆ รู้จักไหมครับ
ใครบ้างอยากรู้จัก
ใครบ้างอยากรู้จัก
ใครบ้าง อ่า
อยากรู้จักคนไหนครับ
ทุกคนเลย
เดี๋ยวให้พิธีกรเราไปถามครับเชิญครับ
<laughs>
โทษนะครับขอขอเข้าเฟรมหน่อยได้ไหม
ส้มขา ได้ค่ะ
ก็
อย่าเพิ่งไป
อ่ะ
อันนี้ อันนี้มาจากไหนกันครับ
มาจากนี่มาจากกรุงเทพค่ะ นี่พระรามห้าค่ะ นี่มาจากพัทยาค่ะ รามอินทราค่ะ ค่ะ
โอ้โหมาคนละคนละ
รามอินทราแถวบ้านผมเลยพี่
สารทิศเลยครับ
แถวบ้านผมเลย
เป็นไงบ้างครับงานวันนี้
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ เพราะว่าคนเยอะแล้วก็ดูงานแบบอลังการดีค่ะ
คนเยอะมากๆนะ เราไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
คนคนไม่น้อยเลยพี่จริงๆมามาแน่นมาก
คนสวยก็เยอะใครครับ
อันนี้ชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไร
กดไลค์กันได้นะ ตาล
ซูซานค่ะ
เจอที่สนามบ่อย
แอนนี่ค่ะ
ครับ
นิ้งค่ะ ไหนค่ะ
ได้ โอเค
ขอบคุณมากครับ
ครบทุกคนขอบคุณครับผม
ไปถ่ายที่ไหนพี่ ไปถ่ายรูป ไปสอง
ต้องเก็บกล่องก่อนวะ ใช่ไหมครับแล้วแล้วอาหารนี่กินฟรีไหม
ฟรีครับพี่
ฟรีเหรอ
คุณลงทะเบียนหรือยัง
ยังเลยไปลงทะเบียนก่อน
ป้าเดี๋ยวพาไปถ่ายตรงจุดลงทะเบียน
มา ไปลงทะเบียนกันครับ
อ่านิวฝากกระเป๋าไว้พี่ลีหน่อย ไม่เดี๋ยวไปลงทะเบียนตรง
วันนี้คนเยอะมาก
โคตรเยอะพี่
ๆรถติดเลยนะครับถึงขั้นโอ้โหนี่ mt15 นี่มากันเยอะนะ ครับหนุ่มรอสวัสดีครับ ครับผม หาที่จอดเลยนะยาวไปนี่นะ เบลครับน้องเบลเดนโด
นี่อาวันอาวัน
อาวันครับมีอาวัน อันนี้ก็เป็นนายแบบสุดหล่อนะครับ หล่อมาก เอส จี อาร์พันสาม
สวัสดีครับ ฮัลโหลจำกันได้ไหม
จำได้ครับ
อ่า
ต้องบอกต้องบอกว่าจำได้ไว้ก่อน
จำอ้าวถ้าจำไม่ได้คืออะไรนะป๋อไง
จำกันได้แล้วเนี่ย ฮะ
ป๋อไงที่ไปซูโม่ด้วยกันอ่ะ
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว ใช่ครับก็
บ้านอยู่แถวไหนบอกสาวๆหน่อยเผื่อ
มาจากลาดพร้าวครับ
เผื่อสาวๆอยากติดตาม
กดหัวใจอย่างเดียวเลย ถ้าติดตามนี่เดี๋ยวไปหาเองดีกว่านั่นนั่นนั่นเอาแล้วเว้ยรวยแล้วคลิปนี้เฮ้ย
เออ เอาไว้เอาไว้ คลิปนี้กูดังแน่
ชีวิตคนลำบาก
เนี่ยครับก็จะเป็นทีมงานพิธีกรนะฮะ เออไม่ใช่ทีมงานพิธีกรทีมงานจุดรับลงทะเบียนนะฮะสวยๆทุกคนเลยเข้ามาถึงก็จะสดชื่นกันนิดนึง นะฮะนี่เขามีแจกหมวกพิต้า
แจกหมวกกันน็อก เอ จี วี Pista ของลอสซี่มีลายเซ็นลอสซี่นะครับ
อ่า ใช่พร้อมลายเซ็นด้วย อยากได้มาก
เมื่อวานเห็นทีมงาน yamaha นั่งเซ็นอยู่นะครับ
<laughs> ตายแล้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยวเขารู้
รอเล่นนะ อย่าบอกเขาไปปลอมอะไร
ก็จะเป็นมุมดอกไม้ที่ เราเหล่าพันธมิตร ได้มอบให้กับทางศูนย์ yamaha กันนะครับ
เอาบัตรประชาชน
ก็วันนี้เป็นพิธีกรจำเป็นร่วมกับพี่หลี
ครับ channel อะไรนะครับ
Funny Bike Thailand ครับ
Funny Bike Thailand ครับ
ใช่ครับผม เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ให้
ฟันฟันอะไรนะครับ
Funny Funny
ฟันอ๋อ
ไม่ใช่ฟันเธอ
น้องเขายิ้มเฉยเลย
<laughs> น้องค่ะ รางวัลใหญ่อันนี้เป็น r1m หรือเปล่าครับ
เราก็จะ
<laughs> เออ
ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นหมวกกันน็อกกันนะ เอ จี วี Pista
ครับผม
ถ้าได้หมวกนะครับ ผมจะวิ่งรอบศูนย์ <laughs> พูดผิดรอบศูนย์สักห้ารอบอะไรเงี้ย
รอบศูนย์เลย อ่าครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง เอฟ ซี นะครับผมพี่หลีเราครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อเต้ครับผม
ชื่อเต้เนาะ
นะครับ
โอเค
ฝากแบ่งอันนี้ด้วยนะ ได้ โอ้โหของกินเยอะมากเลยครับ สวัสดีครับอ้าว ยอดเลย
สวัสดี ก็วันนี้ผมมาเป็นพิธีกร จำเป็นร่วมกับพี่หลินะฮะ จาก Channel Funny Bike Thailand ยังไงก็ฝาก Channel ผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ข้างล่างและแออัดกันนิดนึงฮะ
อันนี้เป็นขนมจีบนะครับ
ขนมจีบนี้บอกเลยว่าผมกินแล้วพี่ เด็ดมาก เด็ดมากคือแบบ
โหนี่แม่ค้ายิ้มแล้วอ่ะ ยิ้มแบบลอยแล้วอ่ะ
เป็น เน้นๆหมูเน้นๆ ไม่มีแป้งเลย เนี่ยครับ อันนี้ก็จะมาจากร้าน อ่าขนมจีบปั้นสิบนะฮะ อันนี้ร้านอยู่แถวไหนครับ
ตลาดน้ำคลองลัดมะยมครับ แล้วก็ ที โอ ที ครับ
อ๋อ มีหลายสาขาเนาะ
มามาล่าก็ดีมาล่า เปิดเปิดเยอะๆนะครับศูนย์เปิดเยอะๆ เปิดเยอะๆนะครับ
คืออะไรก็ได้ขอให้เปิดแบบนี้บ่อยๆ
ขอให้ yamaha เปิดศูนย์ Yamaha Rider Club บ่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้มี
เปิดหลายๆสาขา
หลายสาขาดีกว่านะแถวบ้านด้วยก็ดีครับจะได้ใกล้ๆบ้าน
อืม service ง่ายๆ
เอาเลยครับ
เอาอะไรมาพี่
กินอะไรยังพี่เลี้ยงขนมจีบ
ใช่เปล่า
ขอถ้วยหนึ่งนะครับเยอะมากเลย แบ่งแบ่งน้องกิน
กินหม่าล่าพี่ผมเลี้ยง
หมาล่าปะโอเคเลี้ยงหมาล่าพี่เลี้ยงขนมจีบโอเคดีมากเอาน้ำไหมพี่เลี้ยงน้ำด้วยก็ได้นะ
อุ้ยกินแล้ว
โค้กแฟนต้าสไปร์มีหมดนะครับวันนี้
นี่ครับก็ดูความคล่องแคล่วนะ
ตลาดน้ำคลองลัดมะยม
นี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้
นี่ครับ รายการ Moto Eating ครับ
<laughs> สายแดก <laughs> อ่าอันนี้ก็จะมาต่อที่ร้านหมาล่านะครับ หมาล่าสโบไหม
เอิญมานะเนี่ย
บอกบอกเอ้ยไม่ต้องมาเดี๋ยวแย่งหมวก
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับมาล่าสโบไมครับผมหยิบได้เลยนะครับผมรัชดาสามสิบสองครับผม
อ่าเลสซิ่งอยากให้เห็นนะขับชิวๆอ่ะ
ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครึ่งครับ
ฝากร้าน
เอาอะไรพี่ผมเลี้ยงผมเลี้ยงหยิบเลย
ขอบคุณมากครับ
ชื่อร้านอะไรครับ
มาล่าสโบไมครับผม
โอ้โห
โอ้โหอยู่ตรงไหนนะครับ
การันตี by พี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่น้องถูกใจ
อ๋อ
อืม
รัชดาสามสองครับพี่
รัชดาสามสองอยู่แถวร้านนอยเดโวไหมครับ
สามสอง โอ้ติดร้านแม่งเลยครับผม
ไกล
จริงครับ
เออ ป้ายใหญ่ๆข้างข้างปั๊ม ข้างเซเว่นนะครับ
ทำ signature เลย
ก็จะเป็น อาหารทุกอย่างที่สามารถปิ้งปิ้งย่างย่างได้
อือหือ
อ่า ก็คือทุกอย่างที่กินได้ปิ้งได้ ก็จะเป็นหมาล่าสโบไมได้ครับ ชัดเจนนะพี่
จุดจุดเด่นของร้านคืออะไรนะครับ
จุดเด่นของร้านก็คือติดร้านนอยไดโวครับ
ติดร้านนอยเดโวสุดยอดมีกิน
ติดร้านเลย
พูดเล่นครับผมพูดเล่นครับ
กินคำหนึ่งมีเสียงท่อออกมาวันวันวัน
วันวันวัน
จุดเด่นก็คือพริกทำเอง ไม่มีผงชูรสครับผม
อ่า
แล้วก็ซอสสร้างขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นหมาล่าแบบไทยสไตล์ จะไม่เหมือนกับ original
อ่า
แต่ว่าจะถูกปากคนไทยซะส่วนใหญ่
ได้เก่าแล้ว
อ่าสวัสดีครับ ขอเสียงเฮหน่อยเนอะ หน้าที่ผมถ่ายนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังสะบึมอาหารอยู่
ครับ ตอนนี้หิวครับ
เมื่อกี้เขาให้มากี่ลูกพี่ ประมาณสิบตอนนี้เหลือสี่
เกือบสิบลูกอะตอนนี้สี่แล้วอะ
สิบลูกใช่ไหม
อร่อยอะ
อร่อย คนอื่นพี่พี่ดิ
สิบลูกสี่ลูก
พี่ดิคนอื่นเขาได้สี่เขาเห็นผมกันตอนแรกเขาผมเข้าไปเอาเขาเห็นผมเขาก็ยัดมาเต็มถ้วยอย่างนี้เลย
อะไรอ่ะ
เคบับ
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 ลองลองชิมไหมลองชิมไหม
ถือฟอยล์เลยเหรอ
นี่ต้องเก็บฟอยล์
ห้ามห้ามทิ้งฟอยล์นะ
ฟอยล์ที่สำคัญ
สำคัญ
กินเราเรียนที่เดียวกัน
อุปกรณ์อุปกรณ์เพิ่มแรงม้า
เนยใช่ไหม นายอยู่พวกเนยใช่ไหม
อันนี้คือต้องฟังจากปากสายสายแดกตัวจริง
ใช่ใช่ ผมหยุดช่องช่องผมเนี่ยตอนแรกจะเป็นมอไซค์นะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นช่องกินแล้วเนี่ย
ช่องกินเยอะ
แดกเลยเหรออ่ากลายเป็นกินขนาดแดก
อืมเขาท่านะเขาท่า
เนี่ยเมื่อกี้เซ็นไว้นี่ยังไม่ได้เลยนี่คนอื่นเขาสามสี่ไม้เรานี่จัดไปเลยครับ กลัวพี่หลีไม่อิ่มฮะ
ไม่รู้ตายแล้ววันนี้
พี่หลีที่คนไหนพี่ อ๋อนี่พี่หลีคนนี้
อันนี้ก็จะเป็น
มาเจอเกี๊ยวน้ำหมูแดงนะครับ
แล้วก็คนหนุ่มคนสาวไฟแรง
ถ้วยหนึ่ง
เลยนะครับ
อันนี้จากร้านไหนครับ
คุณจินตนาอุดมทรัพย์ครับท่านเป็นรอง
สีลม
แล้วก็มีที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
อ๋อมีสาขาที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วย
นะครับในโอกาสเปิดโชว์รูม
ร้านเปิดกี่โมงครับ
มอเตอร์ไบค์ไรเดอร์พระรามห้าแห่งนี้ครับ
อร่อยไม่ต้องปรุงครับ ตอนนี้ก็หิวครับ
หิวแล้ว
ข้างหลังนี้ก็
ก็มี commitment มีทั้งเรื่องของอะไหล่ที่ครบวงจรเรื่องของกิจกรรมต่างๆสำคัญที่สุดตะกี้น้องสองคนบอกจริงๆแล้วถ้าตรงนี้เนี่ยจะจะเป็นบ้านหลังที่สองของ biker ทุกๆท่านก็ว่าได้นะคะอยากจะให้มาที่นี่โชว์รูมเป็นส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่น้องๆเตรียมทั้งทีมงานคือการต้อนรับด้วยความจริงใจการต้อนรับด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสเพื่อความพึงพอใจของลูกค้าอันนั้นเป็นสิ่งที่ yamaha และก็ผู้จำหน่ายได้ตระหนักถึงและเป็นปรัชญาในการทำธุรกิจนะคะในวันนี้ก็อยากจะอวยพรนะคะขอให้กิจการนะคะไม่ว่าจะเป็น รถเล็กนะคะหรือว่า Rider Club ในวันนี้มีความเจริญเติบโตนะคะยิ่งขึ้น
นับพร้อมกันหน่อยนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่แหละครับคือ Yamaha Riders Club พระราม ห้า นะครับ หรือตัวย่อของเราเท่เหลือเกินครับ yrc five โชว์รูมและศูนย์บริการรถมอเตอร์ไซค์ Yamaha นะครับเป็นเชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ ทางด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะครับ ส่วนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดียว
ตอนนี้ก็ท่านผู้บริหารกำลังเข้าไปชมโชว์รูม
สิ่งที่ทุกท่านนะครับรอคอยวันนี้บอกเลยว่า Yamaha
กับพี่เจเจตริน
พระรามห้าแห่งนี้นะครับ ใจป้ำสุดๆกับ Lucky Draw ครับ ยี่สิบ กว่ารางวัลนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาแจกกันนะครับ ตอนนี้ผมขอตัวเข้าไปข้างในสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันกับ Lucky Draw ครับ ขอบคุณครับ
นะครับ